เจ้า 79 97 79 97
ซื้อทุกเจ้า ซื้อทุกเจ้าเลย
บนอย่างเดียวเน้นบนเน้นบนเน้นบน
หลังจากได้ 79ตรงๆ
79 97สวยงามมากปู วันนี้ลูกหลานที่ของวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568เด้อวันนี้ลูกหลานนี่มาจุดธูปถ้าสิออกตัวใดก็บังกดเลขออกในธูปเด้อให้ลูกหลานได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้ต่องวดเด้อปูเอ้ย
อ่ะแม่น้ำณีจุด
ขอบคุณปูหลายๆที่ปูให้เลข
ขอต่องวด
บนเป็นบน
อืม
79บนอย่างสวยงามลูกหลานกะหมานกันทุกผู้ทุกคน งวดนี้ลูกหลานก็ขออีกเด้อ ถ้าเลขจะออกตัวใดก็บังกดออกในเลขถูกเด้อสาธุ ให้เด็ดมาใส่มือลูกหลานเด้อถูกงวดวันที่1 กุมภาพันธ์
เลือกทูบเลือกทูบ
2568ค่ะ ลูกหลานรับตาเลือกถูกออกมาละ
นี่ได้มาแล้ว
อ๋อ ลูกหลานสิเกิดเป็นงวดวันที่1 กุมภาพันธ์เด้อปูเอ้ยบัดนี้
อืม
อืม
เดี๋ยวมาลองมึงว่าเลขธูปสิมี8บ่จุดออกมาเนาะ
มัก91กับ82
มัก91 กับ82
อืม
ค่ะ มัก82กับ91วันนี้
ถามว่าเบิ่งเลขธูปที่ออกมา81กับ92บ่เอ้ยก็
งวดนี้2กับสิยัง9กับสิยัง งวดบางนั้น23กับ79งวดนี้กะสิ2คู่กับ
อืม
อืม
8เรากับ9กับสิคู่กับหยังก็ได้
อ่ะ
อาจสิเป็น91คิดว่า 91 ถ้าเบิ่งรอรุ่นโทบแม่น้ำนี้เด้อ
รอลุ้นนะครับ จุดแล้วครับ
ว่างวดบางนั้นปูให้79ออกมาสวยงามจุดธูปอ่ะ นี่นะ ธูปเป็นรูปเลขใหญ่ถ้าไปรุ่นแล้วน้ำ นี่ล่ะบนสวยงามฟันไปแล้ว79เขาสิมาขอปูตองวด
ฮะ อ่า
ว่าสิเป็นโตได พี่น้องทะเลาะรุเลขทูบน้ำกันนี่ขอตองวดไปแล้วเด้
อืม
ใจแม่นี้มักตัวใดหูบองวดสิฮอดนี่งวด1 กุมภาพันธ์ 2568แม่น้ำนี้มัก
อืม มัก 82
82กับ 9119
มัก82
บ่ฮู้ว่าจุดธูปออกมาสิเป็นตัวใดเด้อพี่น้องเด้อรุ่นธูปซอยกันเด้อ
จุดไว้แล้วเนาะ
แม่น้ำนี้มักแม่น้ำนี้มัก
อืม
จุดไว้แล้วแต่ว่าตัวเลขในใจที่ว่ามักนี่คือ82กับ91
ตัวนี้ จ้า82กับ 91 กุมภาพันธ์
งวดวันกุมภาพันธ์ 2568
ชอบ 82กับ
หลังจากที่เขา
มันจะมี 2 2กับคู่กับ8ถ้ามี9
ครับ
9กับคู่กับ 1จะเป็น19และ16ก็ได้เพราะว่าตัวเดียวกัน
ครับ หลังจากที่
อย่าลืม 16กับ19นะแม่น้ำมีจะชอบกลับหัวให้
แตก หลังจากที่แตก
ซื้อทุกเจ้าแล้วบ่
นี่ดีนะบนไปแล้ว
อืม
แม่นี้ชอบอะไรรู้ไหมงวด1 กุมภาพันธ์19 19กับ16 61เพราะเขาเป็นตัวเดียวกัน
อืม
19 9 16 1 16เป็นตัวเดียวกันแต่แม่น้ำนี้เป็นคนมักเลขอันไหนถ้าจุดถูกออกมาโตกันนี่หาซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็ชอบ82 28เลขบ้านแม่น้ำนี้ เลขบ้านแม่น้ำนี้นี่ล่ะ
ปีใหม่มานี่เข่าเลยเนาะ
ปีใหม่มาเขาตลอดค่ะ 09 90 500
เข่าเลยแบบนี้
อืม
คูณ500 มามักเก็ตเก่าเก่าเก็ตงวดนี้มักคักมักแน่มักจนชนิดแบบเพื่อนมาจุดตะตองวดเด้ได้ลง
อืม
YouTube ไปอยู่
ก็เลยอัดคักบัด
พี่น้องได้พากันซื้อบ่
อืม
แม่น้ำนี้บ่ได้บอกหลายโตเด้ แม่นี้ฟันเก็ตเก้าเพื่อนที่ว่า9119แม่นี้ก็เก็ตเก้าเก้าเก็ตเก็ตเก้าเก้าเก็ตเด้พากันได้เบิ่งคลิปบ่
เออเถียงกันอยู่ครับ นั่นมือนั่นเนาะ
งวดนี้แม่น้ำนี้ก็สิเถียงอีกเด้งวดนี้สิเถียงเอาอีกสิเอาเป็นสถิติเลย
อ่า
10 งวดซ้อนเลย
โอ้
โอ้
10 งวดซ้อน
ได้ไปแล้วเดี๋ยว 10 งวดซ้อนคือปูบอก
ได้แล้วสองเดียว
ใช่ได้แล้วสอง
ได้แล้วสองตั้งแต่ปีใหม่มานี่ได้แล้ว
ได้แล้วสองแต่ปีใหม่มา
ติดตามแม่น้ำนี้ไว้เด้อเสียใจเด้บอกให้
สอง
สิเสียใจเด้ถ้าบ่ติดตามมาปูปีนี้
ขอต่องวด
ปูบอกว่าให้ปังยังคักเด้ปีนี้ ปี68เป็นปีทองของแม่น้ำนีเพิ่นบอกว่าเป็นปีทองของแม่น้ำนีเพิ่นสิมาให้โชคตลอดทั้งปี
เอา
แม่น้ำนี้มัก61
อืม
เลขทูบ
91
อืม
เลขทูบ
แล้วก็ 82
อืม
มาแล้วติ
เอ้ย
ตัวแรกมาแล้ว
ตัวแรกตัวไหนล่ะ
ตัวไหนอ่ะ
เฮ้ยยังไม่เห็น
ว่ามันหกแล้วเดี๋ยวเบิ่งไกลๆนี่
6
อืม
6 ของยังล่ะ
อืม แม่นหกหรือแม่นศูนย์
ตัวแรกมาแล้วตัวแรก
6 6 6 6
นะ
นี่หก
โค้ง6
หกเตี๋ย
เดี๋ยวคอยไปเบิ่งอีกเทีนึง
6
เอา
แต่ที่สองแม่น้ำนี้คิดว่าเป็น9
พี่น้อง
อืม
อาจจะเป็น691
อืม
เอาให้ทูบใหม่บดก่อนค่อยไปรุ่น
อาจจะเป็น691เลข3ตัว
ค่อยไปเบิ่ง
แม่น้ำนี้ว่า69ก่อนเด้69
อืม
เดี๋ยว เขียนต้องมีหลักฐานต้องเขียนไว้
ลุ้น
เขียนไว้เขียนไว้เลย
ต้องเขียนตรงนี้หลักฐาน
เพราะว่า อันนี้
แม่นี่ไม่เสียมาหางวดนี้ตองวดไปแล้วปั๊บเป็นมีฟันอีกแล้วก็ให้มาช่วงโค้งสุดท้ายน้ำเด้
มาตามตองวดเลย
อืม
อ๋อ
บอกพี่คำพองมานะ
เดี๋ยวสิมาอยู่
งวดน่ะนะมาเลขเม็ดเดียวนะอยากสิเฮ็ด9 7 7 9 9 7 7 9ตัวเดียวนะแม่แบบปังๆแบบ
อืม <laughs> เฮ้นะ
คักๆเลยอ่ะ
เอา
เดี๋ยวสิเขียนก่อนเพราะว่าเลขทูปตอนนี้ใหม่ตัวที่สองน่าจะใหม่แล้วเดี๋
งวดนี้ก็ เอาตองวดเลยพี่น้อง เจ้ามือใจ
เอ้ย
ยวรอตัวที่สาม
เจ้ามือใจพันแล้วจ้ะนี่ขอตองวดเลย
เอ้ย ตัวเลข 6ตัวเลข 6ตัวเลข6ตัวที่สองแม่นี้ว่า9ถ้าแม่นี้คิดว่า9ต้อง 9แม่นี้เสกทูบได้เสกเป็น9เลยล่ะ
ฮะ เอา อืม
ลองบางสิเป็นขึ้นแม่นี้มาบ่
<laughs>
ป้าเสกให้เกตเก้าเป็นบนไหม
อ่า
บนเด้อพะบนเด้อบนเด้อบนอีเหลีย
อืม
ป้าบ่ได้ว่าเก่าจักเทียเด้เกตเก้าบ่ได้บอกบนบ่ได้บอกกลางเด้
แม่น79บน
ฟันบนอย่างเดียว
เดี๋ยว
บนเป็นบนบนเป็นบน
งวดวันที่1 กุมภา
ในใจแม่น้ำนี้มัก61 91 แล้วก็ 82
61 91 82มักอยู่สามตัวเนาะ
มักจะ 3ตัว
เดี๋ยวบรรลุเลขทูบอีกเนาะ
มารู้เลขทูบาสิได้ใจแม่น้ำนี้มักบอ
ครับ
ถ้าเขาได้เขาก็ไปซื้อลาวน้ำมือแรง เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงอยู่ดีก่อน
มือนี้เขาจะได้ เลขทูบ
เอาเลขเพิ่นมักก็น้ำ
ที่แม่น้ำนี้จุดแล้วก็เลขที่เพิ่นมักเนาะมีตัวใดแน่ก็สิเขียนให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
เลขมักน้ำ นี่ เลขมัก เอารุ่นคักแค่บัดทีนี้
เดี๋ยว
เอา รุ่น
เอาเลขมักก่อน
เลขมักตัวไหนนะ
ตัวใดสิได้พิมพ์สิได้เขียน
เลขมักกะ
ไว้ถ่า
อ่า
พอไอ้ทูบใหม่เบิด
เลขมักชื่อชอบ91
91
61 แล้วก็82
61 82อ่ะเดี๋ยวเขียน
มีแค่นั้น
แค่นี้
มักแค่นั้น
เดี๋ยวรุ่นเลขทูบจะออกมาเป็นตัวไหนกัน
6เลขที่สองนี่ศูนย์ป่ะ
จะเป็นศูนย์หรือเป็นยัง
ถ้าสมมติเลขข้างล่างเป็น1เด็กก็เป็น19กับ6ก็61ตัวเดียวกัน
ลุ้น อันนี้คือขอตรงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
พอต้องงวด
ครับ
ตัวนั้นในลง YouTube โยมแม่ติที่มาจุดถูกมานั่น
แมน
นั่นแหละต่องวดอ่ะ97อ่ะ แล้วเราก็ได้พูดด้วยว่า9779ได้ลง YouTube มันปะ
แมน
ลงมันที่ไหนบ่ทันได้เบิ่งเห็นเด้
82ขึ้นบนก็จะลงล่าง
9119ใช่ ถ้าเลข3ตัวน่ะหนูสิฟันไปเลยว่าหนูฟัน782
ไม่เบิดแล้วมั้งนั่น
เฮ้ย
คุณประชัด
คือว่าชัดตัวที่สาม
มันคือว่าชัดว่ามันจะได้จุดใหม่ติ
ตัวใดนักทั่วป่ะ
มันคือถั่วนี่เอาไม้บ่เฮาไม้บ่ มันบ่เห็นตัวเลขเด้ บ่เฮาบ่เปลี่ยนเลขดอกเพิ่นให้ตัวใดเอาตัวนั้นเพราะว่าเฮาหลับตาจด
เอาไทย ไปก่อนเดี๋ยวสิไทยเอาจังน้อยเดี๋ยวสิเขียน
อ่ะเลขทูบ
605
เลขทูบได้ 605เด้อทุกคน
605
ใช่
เลขทูบได้605เลขทูบ605
6050
เขียนแล้วเลขทูปก็
โชว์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 
ทายให้เบิ่งแล้ว เลขชอบเลข
นี่ค่ะเลขชอบงวดต่อไป
รูป
ยกขึ้นนิดนึง
เด้อค่ะเด้อ
เขียนให้ครบแล้ว
โอเค
งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568ค่ะ
ขอต่องวด
อันนี้ต่องวดปูนะคะเด้อ
อยู่ซื่อๆยาไส้เพิ่นสิคนเบิ่งเพิ่นสิเวียนหัวจับตรงๆนั่นละ
นะอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ
เดี๋ยวเพิ่นสิสายไปสายมาเวียนหัวสิว่า
ปล่อยต่องวดไม่ต้องรอลอกใคร
ต่องวด ไม่ต้องรอใครค่ะไม่ต้องรอหลอกใคร
จัง 79ตั้ง79 กับ
ตั้งเกตเก่า
79 ก็ออกก้อนหมู่เลยเนาะ
ออกก่อนหมู่เลย
ใช่ออกก่อนมูว่าต้องไปรอ
แม่น้ำนี้ปล่อยก่อนเลย
เกตเก่าคือเกตเก่าตามเกตเก่าอย่างเดียวเกตเก่าอย่างเดียวงวดบางนั้นงวดนี้แม่น้ำนี้ชอบ
ครับ
8228กับ 9119ไผมักล้าวเอาไปตำล้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แล้วก็ 61
มือแรงนี่ 6191แล้วกับ82
ส่วนเลขถูกที่จุดได้ก็คือ
605
605
เอาไปตำล้าวน้ำ
ผู้ใดมักเล้าก็เอาไปเล้าก่อน
ตำไทย ใช่ใช่
ไปเที่ยวเล้าก่อนค่อยกลับมาไทย
ไปลาวด้วยค่ะเด้อไปลาวด้วยนะคะ
3ตัวแม่น้ำนี้ชอบ
ชอบ3ตัวเหลือ782
782
เป็นเลขแม่น้ำนีชอบ3 ตัว
อันนี้เลขชอบเด้อพี่น้อง
พี่น้องมาเก็ตแปดก็ไปตัดเอาเด้อค่ะเด้อ
ตามให้ต่องวดนะครับ
ใช่ มาเก็ตแปดเป็นก็ตัดเอาค่ะ
ครับผม มา
อ่ะพอแล้ว
เอา นะครับผมเดี๋ยวเห็นว่าแม่น้ำเนี้ยที่ เสียนวายเมื่อไหร่นะ
วันพระใหญ่
วันพระใหญ่เนาะ
วันพระใหญ่ตรงกับวันอย่างน้อบัน
วันพระใหญ่แม่น้ำนี้สิเลี้ยงเพิ่นเต็มนี่แล้วนี่เพราะว่าเลี้ยงปูนี่ปูองค์นี้ละที่เขาไปบอกเลขแม่น้ำนี้เลขบนหัวนี่
นะครับ นี่บ่
โตสีนี่เลยโตท้องนี่ โตท้องเป็นองค์บอกเลขแม่ประจำแม่น้ำนี้ประจำองค์นี้ซื้อไว้ก่อนไม่อั้นได้เต็มทุกเจ้า
ครับ ใจวันนั้นแล้วจะเมื่อตอนนี้
เจ้ามือยังไม่จ่ายยังไม่เคลียร์
ปล่อยต่องวดทันที
ปล่อยต่องวดทันที
เราจะทำสถิติ10งวดปู่บอกว่าจะทำสถิติต่อกัน10
ครับ เอา
ปูสิให้
งวด งวดแรก09งวดที่2ปีใหม่มาปู่จะให้ทั้งปี
เข้ามาแล้ว2 งวดเนาะ
งวดนี้เกต 9สวยงามตามงวดหน้าอีกตามงวดหลังอีก
ครับผม
งวดถัดไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆจนหมดปีปู่ว่าปีนี้สิให้เลขเขาทั้งปีเพราะว่าปู่บอกปู่จะฝันให้เราฝันปู่สิบอกไปเฮาทั้งปีเลยปีนี้เป็นปีท้องของเฮา
ตัวไหนล่ะ
เป็นปีท้องของเฮา
โอเค
ปีนี้ปีทองติดตามด้วยค่ะเด้อ FC ทุกคนติดตามแม่นี้ไว้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
แม่นี้ไม่สิเซ็นเลี้ยงปูวันพระใหญ่
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ